นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะเปิดศูนย์สร้างสุขชุมชนเทพาเพิ่มการเข้าถึงนะคะการให้บริการกับคนพิการผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่เตรียมจัดตั้งศูนย์ให้ครอบคลุมทั้ง 16 อำเภอของจังหวัดสงขลาค่ะ นายไพเจน มากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะได้ไปเปิดโครงการการบริหารฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อสุขภาพในชุมชนเรียกว่าศูนย์สร้างสุขชุมชนตำบลเทพาค่ะโดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดผู้อำนวยการโรงพยาบาลเทพานายอำเภอเทพาสาธารณสุขอำเภอพร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วม โดยทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะบอกว่านวัตกรรมศูนย์สร้างสุขชุมชนนับเป็นต้นแบบของการพัฒนาระบบบริการสาธารณะด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพและการยืมคืนอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการแบบบูรณาการในชุมชนเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการให้กับคนพิการผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ห่างไกลที่มีความจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพและกายรวมไปถึงกลยุทธ์การจัดตั้งศูนย์บริการด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพและการยืมคืนกายอุปกรณ์กระจายลงสู่พื้นที่นำร่องสร้างรูปแบบการดำเนินงานและการบริหารจัดการซึ่งเป็นแบบฉบับของตัวเองผ่านกลไกความร่วมมือและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอย่างเป็นระบบ โดยได้มีการประกาศหลักเกณฑ์การดำเนินงานและการบริหารจัดการที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทุกศูนย์มีการออกแบบหลักสูตรการฝึกอบรมตามสภาพปัญหาและบริบทของพื้นที่เพื่อเติมเต็มนะคะเจ้าที่ผู้ช่วยด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพในชุมชนรวมถึงยังจะมีการนำระบบเทคโนโลยีมาหนุนเสริมในการจัดเก็บข้อมูลด้วยการพัฒนาและออกแบบระบบโปรแกรมประจำศูนย์สร้างสุขเพิ่มความรวดเร็วในการจัดบริการและลดข้อจำกัดด้านการจัดเก็บอุปกรณ์ซึ่งอยู่นอกเหนือรายการที่รัฐบาลสนับสนุนโดยการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายและระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อสอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการการช่วยเหลือในพื้นที่การปรับเปลี่ยนวัตถุประสงค์การใช้งานของรถพยาบาลฉุกเฉินหรือ 169 ของอบจ.สงขลาที่ครอบคลุมการใช้งานโดยโอนให้อปท.นำไปใช้ในการให้บริการสาธารณะแก่ผู้รับบริการประจำศูนย์สร้างสุขในแต่ละพื้นที่เพื่อลดปัญหาในการเดินทางและการเงินของกลุ่มเป้าหมายการกำหนดให้มีการจ้างงาน 1 คนพิการ 1 ศูนย์สร้างสุขชุมชนโดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้าไปหนุนเสริมในการจ้างงานคนพิการและการขนส่ง โดยบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้มีการสนับสนุนงบประมาณ ในการดำเนินการจัดตั้งศูนย์สร้างสุขชุมชนรวมทั้งสิ้น 24 ศูนย์ครอบคลุมทั้ง 16 อำเภอของจังหวัดสงขลาโดยได้มีการเปิดดำเนินการไปแล้ว 12 ศูนย์อยู่ระหว่างการดำเนินการ 12 ศูนย์ค่ะและในปีหน้าจะจัดตั้งศูนย์อีกจำนวน 5 ศูนย์โดยจะมีเป้าหมายขยายให้ครอบคลุมทั้ง 49 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่ได้มีการถ่ายโอนมายังการบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการที่จำเป็นและมีคุณภาพให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ